so someone gonna cry การกลับมาของข้ามันทำให้คนตายเพิ่มพูนมากขึ้นก็ตายตายไปซะ ผมสั้นกับตอนผมยาวอันไหนน่ารักกว่ากันตอนผมยาวตอนผมสั้นตอนนี้มีเวลาเราไปอยู่ดกันยืนสาย เป็นการเรียนรู้คงมีคุณครูเป็นคณเท่านั้นไม่ได้อยากมองคนอื่นที่ไหนอยากให้รู้ไว้ผมมีแค่คุณก็มีแค่คุณคนเดียวที่ยังอยู่ให้ใจของฉันได้เคียงคุกก็คือจะมี only you สรุปได้เลย all love you บินโอนายบ้องกุยคนมาสนอนชัดต้นมองเสมอว่ไงเบาบางหน้าดำเบื่อใโอ้แลวทำโดยที่ไม่หมายอะไร ูให้มึงเลย2อ0แสนห้าทำไรวะเก็บให้เรียบเชี่ยยิ่งเหรอแต่ราคาพิเศษนี้มึงได้คนเดียวนะมึงต้องเงียบเฮ้ยมึงเดี๋ยวคนอื่นๆมังนจะรู้จะเปรียบเทียบคือแต่ถ้ามึงไม่เอาไม่เป็นไรคนที่ทําให้กลัวกูมีเพียบคือกูขอเพิ่มเป็น3ามแสนห้าสองแสแล้วมึงอย่าซ่ามึงไม่คิดว่ามันเสี่ยงไปหรอวะคดีฆ่า า,า <S <S 1> <S 1> <S เฮ้ยอย่าเพิ่งวางคือตะกี้กูใจหายกูณอะคิดนานเพราะชีวิตมีความหมายมึงทำใช่ปะ่ะเออทำ <S <S 2> <S 2> เราฟังเขาดีขอบใจละ